สวัสดีครับ ตอนนี้เอาหวัดหวัดดีก่อนใช่ครับ
อ๋อสวัสดี
ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีครับ วันนี้ภารกิจของเราก็คือจะ ไปเอ่อ เอ่อชมภาพยนตร์โทโทนินจาภาคสองนะครับ ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ผมอยู่กับคุณโจ๊กครับผมหวัดหวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยครับเชิญเชิญครับ สวัสดีเรานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ เรื่อง ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือนินจาเทอร์เทิลภาคสองนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงหนังแล้วครับ เดี๋ยว อีกสักหน่อยนะครับ ผมกับคุณโจนะครับ จะเข้าไปที่โรงหนังนะครับ ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นยังไง เดี๋ยวตอนออกมานะครับ เราจะมารีวิวกันนะครับ โอเคครับผม
Guys. Whoa!
This speech is my recital.
Bogey's on the bus.
I think it's very vital.
Hit the button. What button? There are a million buttons.
That's right.
On top. Here we go. Oh! Here we go.
ครับหลังจากเมื่อกี้ก็ได้ดูโทโทนินจานินจาเต่าภาคสองจบนะครับ ก็ ก็จะมาเขาเรียกอะไรล่ะ รีวิวหนังให้ดูกันนะครับ ใน เท่าที่ดูจบนะครับ หนังมีความยาวประมาณสองชั่วโมงสามนาทีนะครับ เออ ผมว่าโดยโดยรวมเป็นหนังที่ ที่ ที่ดีนะครับ ถ้าถ้าเป็น <coughs> ถ้าเป็นเด็กๆ มาดูนะครับจะน่าจะชอบมากเลยเพราะว่าเป็น ยังไงล่ะ กราฟิกของหนังมันคล้ายๆการ์ตูนด้วยนะครับ ก็มีบทสนทนากันเฮฮานะครับ ไฮไลท์ประเด็นหลักของเรื่องคือจะมี ตัวร้ายที่ แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็รู้บุคลิกของแก๊งนินจาเต่าของแก๊งนี้อยู่แล้วว่าก็คือ เฮฮาตลกกวนตีนนะพูดง่ายๆเป็นพวกที่กวนตีนนะครับ แล้วก็เขาก็จะสร้างตัวร้ายขึ้นมา ที่มีบุคลิกกวนตีนเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณโจครับผมคุณคุณโจนี่นะครับผม ครับผม ครับก็ มารีวิวกันแค่นี้นะก็ ก็ spoil เยอะไม่ได้ เดี๋ยวก็จะว่าขายหนังกันอีกนะครับสสำหรับคะแนนที่ผมให้นะครับ ผม ถามว่าสนุกไหมผมผมขอให้คะแนนแปดส่วนสิบก็พอ ยังผมว่ามันยังไม่สุดนะ บางบางฉากมันยังดูแบบ มุมกล้องมุมอะไรมันมันเวียนหัว มันสีหักพูดตรงๆนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วงพาเที่ยวนะครับผม โอเคครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของ ช่วงพาเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่บูธงานช่องวันนะครับช่องวัน เขามาจัดกิจกรรมอะไรไม่รู้ก็ดูบรรยากาศภายนอกครับผมอยู่คุณโจ๊กครับผมคุณโจ๊กครับหวัดดีกล้องนะครับ
ไม่ครับ
หวัดดีครับหวัดดีหวัดดีครับหวัดดี
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ผมอยู่กับ คุณคุณคุณโจ๊กนะครับก็ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับผม
บอกว่าไม่ก็ไม่
ครับตอนนี้ก็อยู่ใน อยู่ในสถานการณ์ที่คนดังครับกำลัง คนดังกำลังกูเข้ามานะครับกำลังทยอยเข้ามาในลานบริเวณบูธของช่องวันในตอนนี้นะครับก็ มีดารามากมายครับกล้องกล้องกล้องติดตามเลยครับ ครับผู้ผู้ผู้คนกำลัง กำลัง กูเข้าไปหาดาราเลยนะครับผมโอเคครับ ครับผมก็ขอรายงานสถานการณ์ตรงนี้ครับผมครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เค เอฟ ซี สาขาเซ็นทรัลพลาซ่านะครับวันนี้มากิน เค เอฟ ซี ครับผม ดูครับ อยู่อยู่คุณโจครับแล้วก็เพื่อนๆครับผม ครับผม ก็ ไม่มีอะไรครับก็หิวแล้วครับก็ไปกินกันเลยครับผมเจอกันครับ ครับตอนนี้ก็ สิ้นสุดภารกิจของวันนี้แล้วครับก็ ฝากด้วยครับสำหรับ อี พี สองในรายการนี้ครับก็เป็นรายการที่พวกเราทำขึ้นมานะครับก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม เอาเอาเอาแล้วเหรอเอาเอาครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนิกรครับก็จะ มา ที่จริงรายการจบไปแหละก็เป็นเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะตอนสุดท้ายเขาเรียกอะไรนะ
แล้วคุณจะรู้ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับก็เขาเรียกว่าอะไรเบื้องหลังไม่ใช่เบื้องหลังสิเขาเรียกว่าอะไร แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรครับ ตอนตอนแบบมันมันจะมีต่อเหมือนตอนที่หนังจบแล้วมันก็จะมีฉากต่อนะ
End credit
อะไรนะ
End credit
End end credit ครับก็จะวันนี้ก็จะ พาไปซื้อของไปดูของกันนะครับผมก็ก็ตามมาเลยครับ เอายัง เอายังเอาแล้วบ่ดิ นี่ก็ก็จะเป็นร้านเขาเรียกผ้าม่านนะครับผมผ้าม่านที่อุบลก็ขึ้นชื่อนะครับ ตามตามเลย ก็จะเป็น งานไม้ครับ คุณให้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 คุณโจแนะนำหนะครับนี่นี่คืออะไรครับ
ก็มานี่ครับ
อ๋อเอาลองลองดำเนินรายการดูครับลองดำเนินรายการดู
โอ้ยไม่ดอกครับ
อ๋อ
ฮะไม่ดอก
ไปดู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 ข้างหน้าครับผม อันนี้ก็จะเป็น สินค้าที่ เริ่มต้นที่ราคาสิบบาทครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูแผนกเสื้อนะฮะ
ยี่สิบไม่ได้เหรอครับ
อะไรครับ
ยี่ยี่สิบไม่ได้เหรอ
ยี่ยี่สิบก็ได้ครับผม
หยุดถ่ายก่อนก็ได้
ครับนี่
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
ผมก็จะพามาดูเสื้อผ้านะครับ
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น
เสื้อผ้าแบรนด์เนม
อร่อยจริงหรือเปล่า
จาก
นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ
โรงเกลือ
เป็นเฉาก๊วยแท้
ก็ก็ดูบรรยากาศรอบครับผม
นะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
โอเคครับแค่นี้แล้วครับ
คือถ้าเป็นเฉา
ครับตอนนี้ก็ มาดู เลือกเสื้อแบรนด์เนมครับอันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ ฮอกไกของแท้ครับของแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมานี่กล้องนี่ มีมีคนบอก ยังยังไม่เห็นตากล้องเลยครับ นี่นี่ครับตากล้องของเราครับผม ครับโอเคครับ ก็กำลังเลือกเสื้อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเสร็จจะมาบอกนะครับโอเคครับ เอาแล้วบอ ครับตอนนี้ก็ อยู่บริเวณเขาเรียกว่า อุบลสแควร์นะครับ ก็จะพาเดินดูของกันครับก็คุณพิธีกรครับพิธีกรครับอย่าอย่าหลบกล้องครับ พิธีกรครับ
ออกออกออกก่อนเพื่อนออก
ครับผม ครับก็ ก็ก็เดินตามมาเลยครับ จะเป็นบริเวณนะครับในการเลือกของ นี่ครับดู นู่นนู่นถ่ายนู่นถ่ายนู่น ถ่ายนู่น โอเคพอ พอแล้วมั้ง เอาบักคานี่